สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างเปิ้ลนะครับ ได้สัมผัส ซี เอ็กซ์ สาม All New Mazda สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมกันนะครับ รถครอบครัวครับรถครอบครัวแต่ไม่ได้ว่าหมายถึงว่านั่งได้เป็นครอบครัวนะ ออกคันเดียวใช้กันทั้งครอบครัวนะครับ นี่ชอบตรงนี้ครับชอบตรงนี้ โอ้โหเฮ้ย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  กดขึ้นโยกขึ้นกดลงยกขึ้นกดลงได้หมดนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะ มารีวิวนะครับ ล็อกก่อนล็อกก่อนเนาะ
เลี้ยวซ้ายสองจุดห้า
อ่าสำหรับเบาะนะครับ
ฟังดีดี ยี่สิบสี่ชั่วโมง
สำหรับเบาะนะครับก็ยังเป็นแบบเลื่อนอยู่นะครับตัวนี้เป็น Base Plus นะครับรุ่น Base Plus นะครับ ตัว ซี เอ็กซ์ สาม สองพันยี่สิบสอง มีอยู่สามรุ่นคือรุ่น Base รุ่น Base Plus และรุ่น Comfort Comfort ก็จะมีซันรูฟข้างบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ห้า speed ละมั้งนะครับ ไม่ต้องไขกุญแจ เนาะเนื่องจากที่เราโบราณนะครับ เราหาที่ไขกุญแจมันเป็น push start push stop นะครับ อ่าจะให้ดูรอบๆนะครับ อ่าเรามาเริ่ม ตั้งแต่โลโก้ของ Mazda นะครับแล้วก็เครื่องตัวนี้นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ Skyactiv ขีด G นะครับไม่มีเทอร์โบเนาะเนื่องจาก ตัวนี้เป็น รถเล็กนะครับรถเล็กที่ยกสูงอ่า Mazda สองนั่นเองนี่ อ่าไฟหน้านะครับ แอล อี ดี ตรงนี้ไม่มี ไฟตัดหมอกนะครับ ต้องเป็นรุ่นท็อปนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์อยู่สี่จุดนะครับกระจังหน้าโครเมียมอ่าสวยงามเลยสวยงามเลยนะครับ ไฟท้ายอ่าไฟท้ายก็ออกตาคล้ายคล้ายนกเนาะนะครับต้องมองสองตานะครับต้องมองสองตาโลโก้ ซี เอ็กซ์ สาม แล้วก็ อ่าแล้วก็แผ่นแปะ Skyactiv นะครับสวยงามเลยนะครับอ่า เซ็นเซอร์ด้านหลังมีอยู่สี่จุดเหมือนกันนะครับเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ โอเคและสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับ รอบคันเลยนะครับสีดำนะครับ นี่คิ้วล้อซุ้มล้อสวยงามอ้าวฝาถังนะครับ เปิดถังมามีสติกเกอร์บอกว่าเติม เก้าสิบห้า อี แปดสิบห้า ยังได้เลยนะครับ ยุคน้ำมันแพงนะครับ จะเติมอะไรก็เลือกเอานะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะครับผม นี่ ชึบ อ่าโอเคทีนี้มีครีบปลาฉลามนะครับแล้วก็มี ชุดแต่งเห็นไหมมีไฟท้ายดวงที่สามนี่ สำหรับรถสูงๆที่มาข้างหลังก็สามารถมองเห็นได้นะครับผม เดี๋ยวช่างเปิ้ลจะเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับเขาเรียกฝาท้ายเปล่า เออฝาหลังแหละประตูหลังประตูหลังนะครับรถคันนี้มันห้าประตูเนาะ ปุ่มกดก็จะอยู่ตรงๆกับ กล้องมองหลังนะครับ อ่าเปิดแล้ว อันนี้ก็จะมีใบพัดนะครับใบปัดน้ำฝนนะครับ มีถาดเก็บอุปกรณ์นะครับ เบาะหลังพับได้นะครับแต่ช่างเปิ้ล ไม่ได้พับนะครับ ก็ เปิดให้ดูกันอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่า เจ้าของรถต้องเอาไปใช้งานตรงนี้เป็นที่วางยางอะไหล่นะครับผม อ่ะ โอเคให้ดูรอบคันอีกครั้งหนึ่งอ่ะฟังเพลง เอ่อตัวนี้ช่างเปิ้ลชอบเลยนะครับ อ่าถ้าเราปรับเบาะแล้วนะครับเราก็ต้องปรับพวงมาลัยเพิ่มด้วยเนาะ อ่ะที่เก็บแว่นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องเหน็บหัวแล้วก็วนหาถามอยู่นั่นแหละว่าแว่นไปไหนแว่นไปไหนครับ อ่ะต่อไปก็ปุ่ม control ตรงพวงมาลัยนะครับผม ก็มีไมค์ บลูทูธนะครับรับสายบลูทูธปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ อ่าตรงนี้ก็ได้นะครับมีปุ่มหมุนอยู่ครับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับจะเพิ่มจะลดเสียงเนาะนะครับ อ่าขึ้นไปนะครับตรงพวงมาลัยก็ปรับได้เห็นไหมก็มาตรฐานแล้วครับ รถทั่วไป สมัยใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะนะครับ อ่ะโลโก้ Mazda สวยๆ ต่อไปนะครับสำหรับ สาวๆนี่มีกระจกให้นะครับ อ้าวแล้วคนขับล่ะมีไหมนี่ มีครับมีครับคนขับมีนะครับ ฟึบ ฟึบ อืมต่อมานะครับ แถวนี้นะครับแอร์ยังครับแอร์รุ่นนี้ยังปรับหมุนอยู่นะครับเบื่อออโต้ก็ใช้ manual นี่แหละครับ ตามใจเราลมแรงด้วยนะครับ อ่านี่ช่องลมช่องลมสามช่องเลยนะนะครับ ต่อไปนี้ครับ จุดบุหรี่ที่สูบบุหรี่นะครับ ตามด้วย ชาร์จมือถือสองช่องนะครับ นี่ครับไฮไลท์นะครับตัวแท่นชาร์จนะครับที่เอาโทรศัพท์มาวางเนาะแต่ช่างเปิ้ลไม่มีโทรศัพท์ตัวนั้นนะครับ เราก็เลยต้องใช้ ตัวนี้ครับ ตึงนี่ไง ยู เอส บี ครับสำหรับเราที่ ไม่มีที่วางชาร์จนะครับเราก็สามารถใช้สาย ยู เอส บี เหมือนเดิมได้เลยครับ ต่อไปเป็น เกียร์นะครับเกียร์เกียร์ manual ก็ได้เกียร์ออโต้ก็ได้นะครับ ปุ่มจอดไฟฟ้านะครับนี่เบรกมือไฟฟ้านะครับ กดเพื่อปลดล็อกนะครับ อันนี้ล็อกคันเร่งนะครับล็อกคันเร่งกรณีที่เราขับไปแล้วเราก็เร่งแล้วเราก็กดล็อกเลยครับ อืม อ่ะโอเค ตามด้วยเดี๋ยว test กล้องหลังนะครับกล้องหลังมันจะแถมมากับ ตัวรถนะครับก็เป็น option นะครับกล้องหลังจอใหญ่มองชัดเลยเจ็ดนิ้วนะครับเจ็ดนิ้วนะครับ ใช่ Android เนาะไม่ใช่จอ Android นะครับ ก็ต้องไปหาอุปกรณ์มาต่อเพิ่มนะครับตัวนี้สำหรับเป็นอุปกรณ์ที่มาตรฐานติดมากับรถนะครับโอเคปลดล็อกปลดเบรกมือ อืมอ่ะมาดูมาดูเส้นสายอะไรวะ เอามือลากไปเฮ้ยเส้นแรกลงตรงล้อเว้ย เส้นที่สอง ขึ้นไปข้างหลังโน่นฟึบฟึบฟึบมีอยู่สองสามเส้นสวยงามเลยครับสวยงามเป็น curve นะครับ ที่สำคัญนะครับตรงนี้ทีเด็ดนะครับไอ้ที่คิ้วล้อนะครับ ล้อขอบสิบหกนะคิ้วล้อนะครับติดกับประตูด้วยเปิดประตู นี่นะครับกันโคลนกันอะไรอย่างดีเลยครับเออทางตรงนี้ถือว่าชอบชอบชอบนะครับ อ่ะปิดประตูก่อน อ่าโอเคโอเคผ่านผ่านนะครับ ก็ถือว่า Mazda เขาเอาใจเราอย่างดีนะครับผม โอเคเสาก็จะเป็นสีเดียวกับกระจกเนาะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆครับผมขอบคุณครับ